เฮ้อทุกวันนี้นะครับผมทางบ้านดำ หรือว่า TikTok เนี่ยโอ้โห ยอดจริงๆนะครับผมหลายวันแล้วครับผม 2-3 วันแล้วนะฮะตีไข่ไม่แตกกันเลยนะครับผม เงียบมากมายเลยไม่ว่าจะภารกิจแรกภารกิจ2สุดๆนะครับผมตอนนี้นะครับโดนปิดกั้นหนักเหลือเกินนะครับ สำหรับใครที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกันนะครับแนะนำนะครับผม หาช่องผมไม่เจอแน่นอนนะครับแนะนำไปดูตรงข้อความนะครับแล้วก็ เลื่อนดูนะครับผมจะเห็นช่องผมนะครับ ไลฟ์อยู่ช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับร่วมสมทบทุนแล้วก็ร่วม เมตตาเต้าอ้วนกับโครงการบาดาลน้ำใจช่วยช้างตกงานเต้าอ้วนสีดอคำแสนนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่3ของเรานะครับมีคะแนนสะสมอยู่จำนวนหนึ่งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในคลิปช่องของผมเลยนะครับไม่ทราบตรงไหนคอมเมนต์สอบถามนะครับเดี๋ยวผมจะ ตอบให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับ ฝากทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผม